มันยังบ่ถึงเวลาสารตรวจสอบเอกสารอยู่นะครับนะเพราะว่าหลังแปดโมงเกินปุ๊บนี่นะครับเปิ้นก็จะฮ้อง ผอเขตญาติท่านผู้สมัคร และก็ผู้ติดตามเพียงหนึ่งคนต่ออันเนอร์นะครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับพี่น้องกองเชียร์นะครับจังหวัดเชียงใหม่ นายกอบจเชียงใหม่นะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรชนนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับแล้วก็ผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้ง ศูนย์ หน่วยงานสนับสนุนภารกิจของกกตจังหวัดในพื้นที่
เข้าไปเยี่ยมแกนะครับแกก็ แกก็อวยพรแกก็บอกว่าขอทำให้ได้เบอร์ดีๆตามที่ต้องการผมก็ภาวนาว่าจะได้เบอร์หนึ่งมาตลอดอันนี้ก็ก็ถือว่า สำเร็จนะตามที่คาดหวังไว้ลำดับแรกแล้วนะครับ ที่เหลือก็มุ่งหน้าครับผม ลงพื้นที่ นะครับ ขมักเขม้น แล้วก็ รอเป้าหมายที่สองเราต่อไปวันที่สิบสี่ ครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่เดินตาม กับคุณทรงเวลาหาเสียงมาโดยตลอดตั้งแต่ ครั้งแรกก็เบอร์ตั้งแต่ปี ปีเก้าห้าศูนย์นะ ครับตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เป็นคนเดียว ในบ้านที่ที่ช่วยแกหาเสียงมาโดยตลอด ก็ชาวบ้านนะครับเขตพื้นที่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับผมอยู่แล้ว ก็สามารถที่
เบอร์หนึ่งนัฐวิทย์ เตริยาภิรมย์ค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ
ห้ามผิดพลาด <laughs> นะครับเนาะเอกสารต้องถูกต้องนะครับ ต้องครบถ้วนนะครับ ท่านถึงจะมีจดหมายน้อยมาย้ำกันบอกว่าฮอตกันนะ ฟังเพลงกันเนาะอันก่อนครับ
ค่ะหนึ่งสองสาม